สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ ขอต้อนรับสู่งานลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ชายหาดแหลมสิงห์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ส่วนของกระทงนะครับ งานลอยกระทงหาดแหลมสิงห์ก็มีของกินเยอะเลยนะครับ มีของกินสารพัดสารเพ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่งานของกินวันลอยกระทงนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอ เอฟ ซี ครับ ขายน้ำมะพร้าวใช่ไหมครับ เออขายดีๆเฮงๆรวยๆครับ นี่ครับ วันนี้จะพามาหาของกิน นี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี
เอ็นไทโฆษณาอ่าสวัสดีค่ะ
อันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เกี๊ยวไข่ทอดค่ะ
มาแล้วเท่าไหร่ครับ
ไม้ละสิบบาทค่ะ
เอ่อ
ร้อยไม้ไหมคะ
เอายี่สิบบาทสองไม้ครับ
โอเคได้เลย
ไม้ละ เอาไอเนี่ยครับ
เกี๊ยวไข่ทอดนะคะ
เกี๊ยวไข่ทอดครับ
จิ้มเลยไหมคะ
แยกครับเฮ้ย
แยกน้ำจิ้ม เอา
ราดเลยครับราดเลยครับ
โอเค ถ้าอร่อยไม่อร่อยมาบอกครูที่โรงเรียนนะ
ครับในที่สุดผมก็ได้กินเกี๊ยวทอดนะครับ เกี๊ยวไข่นะครับ ผมก็จะหาของกินไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือจะพามาตะลุยกินงานลอยกระทง อันนี้ก็คือขายไส้กรอกอีสานนะครับ มีไส้กรอกข้าวไส้กรอกนี่ครับ ขายดีๆเฮงๆรวยๆครับ อันนี้ผมจะพามากินนะครับ เกี๊ยวไข่ทอดน้ำจิ้มแซ่บๆนะครับ พามากินเลยนะครับ อืมอร่อย ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้าน เอ่อ ชื่อร้านอะไรครับ ชินชื่นชาใช่ไหม อันนี้ก็มีน้ำดื่มแล้วก็มีหม่าล่านะครับ อยากกินหม่าล่าไม้ละกี่บาทครับอ่ะผมเอาเป็น เอาเป็นชาไทยปั่นครับ ไม่ใส่ครับ คือชาไทยปั่นนะครับ ผมก็ได้ชิมเลยนะครับ อืม อร่อยมาก อร่อยมากครับ ชาไทยปั่นอร่อยมาก ขอต้อนรับสู่
เบาๆเบาๆเบา
นั่งการนั่งชิล ริมชายหาดมื้อเย็นนะครับ อันนี้ผมก็ได้เอ่อ มากินข้าวกินปลากันนะครับ อันนี้ก็คืออะไรส้มตำปูปลาร้านะครับ อันนี้ก็มี หมูสามชั้นทอดน้ำปลา อันนี้ผมก็ได้สั่ง
ๆข้าวผัด ข้าวผัดปู
ข้าวผัดปู
ข้าวผัดปูของเธอ
นะครับ เอ่อนี่ครับ อันนี้ผมจะพามากิน
พูดเบาๆพูดเบาๆ
แจ่วฮ้อนนะครับ ตอนนี้ผมก็จะพามาชิมข้าวผัดนะครับ ข้าวผัดปูโอ้กินได้นะข้าวผัดปูอะครับ ชิมครับ อืมข้าวผัดปูอร่อยนะโอ้ กินได้นะข้าวผัดปู นะครับขอตำหมูทอดหน่อยครับ ทอดนะครับ เดี๋ยวผมจ่ายอยู่เนี่ยครับ นี่ครับจะพามาชิม หมูทอดนะครับ หมูทอด อืม ผมก็ดูเป็นคอหมูย่าง แล้วก็เอามาทอดกรอบ ใช่ไหมน้อง แต่ว่าหมูทอดอร่อยนะ หมูทอดอร่อยนะ แต่ว่าก็เอาคอหมูย่าง แล้วก็เอามาทอดกรอบ ในที่สุดก็ได้หม้อดินนะครับ อันนี้ก็คือแจ่วฮ้อน ก็คือการ รับประทานชาบู ในหม้อดินนะครับ อันนี้ขอเปิดหม้อดิน อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปแจ่วฮ้อน ก็ถือว่าเป็นบูทะหม้อดิน ตอนนี้ผมก็จะพามากินข้าวโพดคลุกเนยกี่บาทครับ
ยี่สิบบาทค่ะ
ข้าวโพดคลุกเนยนะครับ มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่บอกครับ
ไม้เดียวจ้ะ
อ๋อผมเอา
แก้วหนึ่งเนาะ
แต่ว่า อยากกินมาหลายวันแล้ว แต่ว่าไม่กล้าซื้อ อันนี้ผมจะได้เอ่อทอดเอ่อข้าวโพดคลุกเนยนะครับ ขอชิมตรงนี้ก่อนได้ไหมครับ ผมจะไปละเป่าก่อนนะ เป่าก่อนมันร้อนเดี๋ยวปากพอง
อันนั้นน้ำแข็งให้ตักมึงเหรอ
โอ้ไม่เอาผมกินเขา
แล้วก็ตักอีกอันนั้น อันนี้
อืมอร่อยมากครับ ในที่สุดผมก็จะได้กินอาหารมื้อเย็นนะครับ อันนี้ก็มี แจ่วฮ้อนนะครับ
ตรงนี้ตะวัน
แจ่วฮ้อนก็มีหมูมีไข่มีกุ้งมีหมึกครบเซตเหมือนกับชาบู แต่ว่าพิเศษก็คือมีใบโหระพาเพิ่มความหอมของน้ำซุป อันนี้ก็จะมีทอดมันกุ้งแล้วก็ ข้าวโพดคลุกเนยที่ผมซื้อมาเนี่ย ถ้าจะพามากินทอดมันกุ้ง ทอดมันกุ้งอ่ะ นี่เลย ทอดมันกุ้ง
เสียงดังกว่าเอเชียอีกนะเนี่ย
นี่นะ โอ้โหนะปูนดู ผมกินเยอะขนาดไหนเนี่ย ผมก็ต้องต้องต้องมีใจ สู้ครับ
อย่าเอ่ยชื่อน้าดิอายเขา
อืม
ทอดมันกุ้งอร่อยครับ
อร่อยครับ อันนี้ก็อันนี้ก็คือกำลังจะต้ม น้ำซุปแจ่วฮ้อนให้เดือด แล้วก็จะใส่หมูใส่ไข่ใส่กุ้งใส่หมึกใส่ผัก แล้วก็น้ำจิ้มบ๊วยก็ให้มาเป็น ขวดนะครับ แจ่วฮ้อนก็ต้องจิ้มน้ำน้ำจิ้มแจ่วนะครับ มาละนะครับ เดี๋ยวรอไฟเดือด เดี๋ยวมากินแจ่วฮ้อนกัน ตอนนี้คนก็เริ่มเยอะเลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็ สวัสดีครับ เจอ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี โอ้สวัสดีครับก่อนหน่อยก่อนหน่อย
พี่จำผมได้ปะเนี่ย
ได้ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ฝั่งเอ่อฝั่งชายหาดนะครับ อันนี้ก็จะมี ของกินตั้งอยู่บนพื้นทราย นะครับ อันนี้ก็ มีเอ่อ งานลอยกระทงทุกที่เนี่ยเขาก็ต้องมีจุดไฟ แล้วก็ต้องมีโคมไฟ แล้วก็มีการเล่นดอกไม้ไฟ สุดยอด
สุดยอดครับ
ตอนนี้ผมจะพามากินปลาไข่ทอดนะครับ ปลาไข่ชิ้นใหญ่ชิ้นยาว อันนี้ก็มีไก่ทอดมี เอ่อปลาไข่ทอด อันนี้ก็คือชุบแป้ง โอ้ย เต้นทุกวัน อายุโหเต้นต่อย โอ้ ตอนนี้ผมก็ได้ชิมเอ่อ
หมูหมูนี่จิ้มบ๊วย
ปลาไข่ปลาไข่แน่นมากนะองค์ดู
อร่อยไหม
เนี่ย
ไอเทนนั่นแล้วอร่อย
อืมอร่อยมาก
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีอร่อยทุกอย่างเลยนะ
ดี You not expect You not expect
Nee, dat is wel.
อันนี้จะพามากินแจ่วฮ้อนนะครับ นี่คือการชิมแจ่วฮ้อนนะครับ เอ่อราดน้ำจิ้มแจ่วนะชิมครับ
ไอ้เนี่ย เนี่ย ดูจ้าหมู
อืม อร่อยมาก
What the yeah
นะครับ ก็คล้ายกับชาบู แต่มันเป็นน้ำจิ้มแจ่ว
How do you say eat grip?
Many, I'm sure. From our house.
แซ่บ
And these from the roof.
มันก็เผ็ดคนละแบบนะ
Very high
น้ำจิ้มสุกี้กับน้ำจิ้มแจ่วอ่ะ นี่ครับ